One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่มี่จะ เอาหนอนรังนะคะหนอนรังนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นคลิปที่ถ่ายต่อจากคุณป๋านะคะ ในช่องของการนวัดไลฟ์สไตล์นะคะ เพราะว่า คุณป๋าการนวัดนะคะ ก็ไปลองหนอนรังที่แม่มี่แนะนำมาเรียบร้อยแล้ว วันนั้นที่เราคุยกับพี่เขียนนะคะ พี่เขียนคนหาหนอนนั้นก็เราก็ไม่ได้มีโอกาสคุยยาวค่ะ แล้วก็หนอนเราก็เห็นได้ไม่ชัดนะคะ วันนี้นะคะแม่มี่จะพามาดูชัดๆเลยค่ะ แล้วก็ ผลงานนะคะ ผลงานว่าหนอนรังตัวนี้ เป็นยังไงบ้าง ใช้ดีไหมใช้ในการตกปลาทะเลอะไรอย่างเงี้ยดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าดีไหมได้ปลาอะไรกินบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ไปดูที่ช่องการวัดไลฟ์สไตล์นะคะ เดี๋ยวแม่มี่จะพิมพ์ช่องเอาไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ ก็ช่วยๆกันสนับสนุนค่ะสองคนผัวเมียนะคะ วันลอยกระทงนะคะ เราไม่ได้ไปลอยค่ะ เพราะว่าแม่มี่ <coughs> จะเกิดอาการแพนิคเพราะว่าเจอคนเยอะนะคะ ก็เลยเราไม่ไปลอยค่ะ แต่คุณป๋านะคะ บอกว่า เดี๋ยวพาไปเที่ยวหลังลอยกระทงไปดูเขา ลอยเสร็จแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คนไม่เยอะดี ที่ไหนได้นะคะ พาไม่มีไปตกปลาค่ะ แล้วก็แกบอกว่าไงนะคะ วันลอยกระทงเป็นวันพระ พอตีหนึ่งแล้วเนี่ย ตีหนึ่งครึ่งเกือบตีสองแล้ว มันก็ไม่ใช่วันพระแล้วมันเป็นวันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยตกได้นะคะ เราก็เลยอยู่กันจนถึงเช้าเราก็ พอดีเหยื่อหมดค่ะนึกถึงพี่เขียนได้เราก็เลยโทรสั่งพี่เขียนนะคะ ให้เอา ตัวหนอนรังนะคะ หรือว่ารัดรังที่ทางนี้เขาเรียกเอามาตกปลามาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะคุณป๋าก็ทำคลิปนะคะทำคลิปผลงานเหยื่อตกปลานะคะ แล้วก็วิธีเกี่ยวเหยื่อนะคะ ส่วนแม่มี่เช้านี้นะคะ แม่มี่ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆกันอีกครั้งนะคะ ว่าหนอนรังหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วเขาทำกันยังไงนะคะ มันจะมี รัง รังแบบนี้ค่ะ รัดรังแบบนี้แล้วก็มีรังแดงนะคะ รังแดงนั้นเขาเอาไว้ตกปลาทรายนะคะ ส่วนหนอนรังแบบนี้นะคะ มีได้ตกทั้งปลากระพงแดงนะคะ ปลาอะไรมันก็กินหมดนะคะ ปลาเก๋าปลาอะไรแบบนี้ เพราะว่าปลาหลายอย่างเลยค่ะที่ตกได้จริงๆแล้วนะคะ เมื่อคืน เรา ถ่ายได้ปลาอยู่ 4-5 ตัว แต่ก็ <coughs> ยังไงดีอะ ฝนตกค่ะ ฝนตกด่วนมาก ฝนตกแบบลมแรง เก็บเบ็ดวิ่งกลับบ้านแทบไม่ทันก็เลยแบบถ่ายไม่หมดนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ผลงานต่อไปนะคะ ของคุณป๋าเราค่อยไปติดตามช่องแกนะคะ ว่าใช้เหยื่อรัดรังต่อไปเราจะใช้เหยื่อรัดรังในการตกปลาแล้วก็ ให้ดูผลงานนะคะ ว่าได้กระพงแดงได้เก๋าตัวใหญ่อะไรยังไงแค่ไหนนะคะ ตอนนี้แม่มี่ก็จะให้ดูรัดรังก่อน แล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะคะ แม่มี่ก็จะพาไป เที่ยวบ้านพี่เขียนนะคะ แล้วก็ไปเก็บหนอนรัดรังกันนะคะ ว่าเขาไปเก็บกันยังไงค่ะ ก็รอตามคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้เรามาดูหนอนรังกันก่อนค่ะ แม่มี่เตรียมกระมังมาใส่นะคะ เพราะว่าหนอนรังจริงๆมันเป็นเปียก เพราะว่ามันอยู่ในโคลนนะคะ อันนี้คือถุงหนอนรังของเรานะคะ แม่มี่จะเทให้เพื่อนๆดูนะคะ ไอ้ย่ามากๆเลยนะคะ แบบ ใครกลัวหนอนนี่บอกได้เลยนะคะว่า <laughs> มีความสยองมาก แต่แม่มี่นี่ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่นะคะ เนี่ยมันเหมือนแบบว่าเราอยากพาไปดูที่นี่นะคะ ดูกันชัดๆค่ะ นี่มันเป็นรังหนอนนะคะ รังหนอนขออนุญาตเลยนะคะ มือจับเลยแล้วกัน โอ้โหแม่มี่มือแบบไอ้นี่มากเลยอะ อยากใช้ถุงมือ แต่ไม่เป็นไร เอาค่ะ ทุ่มทุนนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนไม่รู้จักนะคะ นี่คือรังหนอนนะคะ รังหนอนมันก็จะอาจจะอยู่ใน เขาเรียกอะไรปลักโคลน เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนป่ากงกลางไหมคะ อยู่ราวๆประมาณนั้น อยู่ในโคลนนะคะ นี่ค่ะ สังเกตไหมคะ มีใบไม้ใบอะไรอยู่ด้วยเนี่ย มันต้องเป็นป่ากงกลางแน่ๆเลยค่ะ แล้วมันก็จะตั้งๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ นี่เรายังไม่เห็นนะคะ แม่มี่เดามั่วเอา เดี๋ยวรอถ้าเราไปได้เห็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเก็บของพี่เขานะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าก่อนที่พี่เขาจะเก็บพี่เขาบอกว่าต้องรอให้น้ำมันลดก่อนนะคะ ถ้าน้ำไม่ลดเขาไปเก็บไม่ได้นะคะ นี่ค่ะตัวหนอนไอ้นี่คือรังของมันนะคะ นี่คือรังของหนอนรังนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เวลาถ้าเราจะเอาอุ้ยตายมีอะไรเยอะแยะไปหมดไม่รู้ ก็คือมัน เนี่ยค่ะ หนอนรัง เวลาเราจะ เอาตัวหนอนรังออกมานี่นะคะ ก็ใช้วิธีนี้ค่ะอันนี้คือด้านหัวนะคะเราจะสังเกตอันนี้คือด้านหัวอันนี้คือด้านหางจะสังเกตก็คือจากใหญ่ไปเล็กนะคะแล้วก็เขี่ยๆตรงนี้นิดนึงมันก็จะมีรูอะค่ะมันจะมีรูอะเราเอาไม้ตูดไม้นะคะไม้เสียบลูกชิ้นนี่แหละค่ะอันนี้พี่เขาบอกมาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะก็ค่อยๆแหย่ไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะค่อยๆแหย่ไปเอาหลุดนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวแม่มี่เอาจานลองให้ดูนะคะ ค่อยๆค่อยๆแหย่ไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะตัวมันก็จะค่อยๆออกมาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ นี่คือตัวหนอนรังนะคะอย่าเพิ่งยีนะคะอย่าเพิ่งยีนะคะ มัน เนี่ยค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นรังเปล่าของมันนะคะ อย่าเพิ่งยีนะคะเดี๋ยวแม่มี่ทำให้ดูอีกสักตัวหนึ่งเพราะว่าสงสารมันค่ะเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวเราอย่าไปตกอีกนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้คือตั้งแต่เมื่อคืนอันนี้เป็นหางรังตัวแบบนี้มันจะยาวกว่านะคะนี่ค่ะ แต่บางทีนะคะมันก็เหมือนสปีชีส์มันอาจจะเหมือนไส้เดือนอ่ะแม่มี่ว่านะ เพราะว่ามันขาดแล้วมันก็ยังมีชีวิตแล้วมันก็มีปากแบบว่าสองปากด้วยอ่ะ เนี่ยค่ะ ตัวแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะยาวนะคะ บางทีเขาอาจจะดึงขาดก็ได้นี่ค่ะ ตัวมันจะเป็นเหมือนตะขาบก็ไม่ตะขาบนะคะ ให้เพื่อนๆดูชัดๆนี่ค่ะ ตัวจะเหมือนตะขาบก็ไม่เชิงตะขาบนะคะเนี่ยเห็นไหม มีปากมันด้วยนะคะตรงนี้คือปากมันนะคะ แล้วก็ถ้ามันขาดมันก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ อยู่เนี่ยค่ะ ตัวบางทีมันก็อ้วนบางทีมันก็สั้นตัวนี้มันขาดนะคะเนี่ย เห็นนะคะมันขาดมันก็มีชีวิตอยู่ได้แล้วตัวนี้ก็เป็นปากมันนะคะมันจะกระจี้ค่ะมันกัดได้ด้วยนะคะมันก็จะกระจี้แบบจิ๊บจิ๊บอะมันเหมือนอะไรอะเหมือนเราจะกระเดียมมากกว่าเราไม่ได้เจ็บนะคะนี่ค่ะตัวหนอนรังให้ดูชัดๆไม่รู้เห็นชัดกันไหมอะ ไม่มีปรับหน้ากล้องแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ นี่คือหนอนรังนะคะ เอามาให้ดูอีกตัว บางทีรังใหญ่นะคะมันก็ตัวเล็กก็มี ตัวเล็กรังเล็กตัวใหญ่ก็มีนะคะ ถ้าเราเสียบไม่ถูกมันจะไม่ออกนะคะถ้าเสียบ นี่ค่ะค่อยๆหมุนนะคะค่อยๆหมุนปงลงไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะออกมาแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ ใช้ตกปลาได้เลยนะคะใช้ตกปลาทั้งตัวเลยนะคะเนี่ย เมื่อคืนที่ในคลิปของคุณป่านะคะถ้าใครได้ เข้าไปติดตามนะคะก็ จะเห็นนะคะว่าเราเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวเหยื่อกันยังไงนะคะมันก็เหมือนไส้เดือนเนี่ยแหละค่ะ ดูตรงช่วงปากมันเนาะนี่ค่ะตรงนี้เป็นปากมันนะคะ นี่นะคะ แหม มันมีอะไรจิ๊บจิ๊บยิบยิบเหมือนจะกัดนี่นะคะนี่ค่ะนี่นี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ดูดีกว่า แวบนี่นะคะเหมือนมันกัด นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ กัดแบบนี้นะคะแต่ว่ามันไม่เจ็บค่ะ เหมือนมันเกาะเรามากกว่านะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะเกาะแบบเนี้ย คือ น่ารัก <laughs> แม่มี่บอกน่ารัก นี่นะคะ ก็เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะแม่มี่ไม่แกะเยอะนะคะ เดี๋ยวมันตายนะคะ ส่วนตัวรังนี่นะคะ รังมันเห็นไหม เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่มี่จะเอาไว้ถ่ายรูปนะคะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือตัวหนอนรังนะคะ เราเก็บข้ามคืนได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเก็บใส่ถังหรือว่าให้มันเปียกอยู่อย่างนี้นะคะ อย่าให้มันแห้งนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันตายค่ะ แล้วก็ เผื่อโชคดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปตกปลากันอีกนะคะ นี่ค่ะ มาดูกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือหนอนรังนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แม่มี่ก็จะพาเพื่อนๆไป ชมการหาหนอนรัง ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับแม่มี่ แต่ถ้าหากว่าคนใต้ที่เขาหาปลาเนี่ยมันไม่แปลกนะคะ แล้วก็การที่เราไปตกปลาที่สะพานสารสินหรือตรงนั้นตรงนี้เนี่ย ที่แม่มี่ไปสะพานสารสินบ่อยๆอ่ะ ไปแล้วมันมีความสุขค่ะ เห็นเพื่อน เราเหมือนเราได้กลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรกลุ่มใหญ่มากเลย เขาหาปลาเขาทอดปลาแล้วก็แบบว่าเป็นมิตรภาพค่ะ เป็นมิตรภาพแบบว่าถ้าเราเครียดนะคะ เราไม่ได้ไปโดดน้ำทะเลโดดสะพานตายอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ แต่เราไปตกปลาให้หายเครียดค่ะ มันช่วยผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นเกมกีฬาถึงแม้ว่าบางคนเขาบอกว่าเป็นบาปหรือว่าอะไรนี่นะคะ เราก็ ไม่มีคิดว่า บาปอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ บาปอยู่ที่ใจนะคะบาปบุญอยู่ที่ใจอยู่ที่ตัวเรารองรับเองนะคะ การที่ ทำแบบนี้มันก็กึ่งๆทำมาหากินก็อาจจะเป็นการแก้ตัวนิดนึงแต่คนที่ไม่ทำเลยมันก็ดีแต่ว่าอันนี้แม่มี่ใช้เป็นการผ่อนคลายเรียกว่าเป็นการผ่อนคลายแล้วก็ ช่วยบำบัดสภาพจิตใจตัวเองดีกว่านะคะ ก็คลิปนี้แม่มี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะคลิปต่อไปแม่มี่ก็จะพยายามหาโอกาสไปพาพี่ๆเพื่อนๆไปหาตัวรังหนอนรังกันนะคะ ให้ดูชัดๆอีกทีนึงดีกว่า หลายคนบอกถ้ากรี๊ดกูจะกรี๊ดแล้วจะกรี๊ดแล้วนะจะกรี๊ดแล้วนะแม่มี่แม่มี่อุ้ยตายอะไรนะคะแม่มี่อย่าบ่อยอย่าบ่อยจะกรี๊ดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกว่านะคะการทำมาหากินหาของเราแตกต่างกันนะคะก็จะได้ไปดูวิถีชาวบ้านเขาด้วยชีวิตวิถีชาวเรเขานะคะก็ไปแม่มี่ไปตกปลาเห็นวิถีเยอะแยะอะไรแบบเนี้ย สนุกดีค่ะสนุกสนุกแล้วก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งแล้วได้เอามาฝากเพื่อนๆด้วยอย่าลืมช่องมิมี่นะคะ Meme Zab Channal และช่องการวัดไลฟ์สไตล์นะคะเราก็ ขอฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วย ก็ถ้าหากว่ามีหนังขายยาก็อย่าได้กดข้ามนะคะ จะได้ดูเป็นกำลังใจให้แม่มี่นะคะ เป็นด่านหินด่านต่อไปของแม่มี่เลยนะคะ ว่า แม่มี่ผ่าน เป็นยูทูบเบอร์แล้วแต่ยังต้องสร้างรายได้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ขอความกรุณานิดนึงนะคะ ช่วยกันดูหนังขายยานะคะ อุดหนุนกันหน่อยนะคะ ก็จะได้ <coughs> มีแรงใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปแปลกๆใหม่ๆ หรือว่าอาหารอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดติดตามให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงกรนไหมคะเจ้าปอนนอนกรนอยู่ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เก็บตกนะคะ ว่าจะไม่ถ่ายแล้วอดหมั่นไส้ไม่ได้ค่ะ ดูค่ะ ตรงไหนมันก็นอนนะคะ นั่งเฝ้าแม่มี่อยู่แบบแมปนี้นะคะ นั่งเฝ้าแม่มี่อยู่ มันหลับเฉยอะค่ะ เนี่ยค่ะ หลับอยู่กับพื้นอยู่อย่างเงี้ย ส่วนที่โซฟานะคะ ก็คุณนายตาปูดค่ะ คุณนายตาปูดจองโซฟาแล้วนะคะ คุณปอนก็เลยต้องมานอนข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ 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 เราจะลากันด้วย น้อง คนสวยของคุณแม่ สวัสดีค่ะ ก่อนลูกยิ้มหวานบาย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 ยิ้มหวานค่ะ